โอเค เรามาเขาหลวงนะครับ เออ ซื้อตั๋วเนี่ย คนละยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า ถือไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นรถ
Day one, I like you, it's crystal clear.
ขึ้นรถตุ๊กๆแบบ
Day two, I miss you, wish you were here. Day three, my heart starts to race so fast. How do we make this moment last? Count
ไหนใครรู้ประวัติของถ้ำนี้มั้ง ไม่มีใครรู้ประวัติอะไรเลย การได้เปิดดูวิดีโอเก่าๆ ก็เหมือนกับการได้กลับไปบ้านหลังเดิมที่คุ้นเคย กลับไปเจอความรู้สึกที่อบอุ่นและปลอดภัย ไม่ว่าเวลาจะพาเราไปไกลแค่ไหน บ้านหลังนี้ก็ยังคงให้ความอบอุ่นเสมอมา
You see, you're the spark that's lighting me.
ขณะนี้เราอยู่ที่ถ้ำหลวงเพชรบุรีนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวได้เป็นลมแดดก่อน พ่อถ้าหายใจไม่ออกเอาแมสออกก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไร
นะพอพออุ้ม
โอเค อันนี้เป็นบริเวณทางลงนะครับ ต้องลงบันไดนะครับ ต้องลงไปลึกมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนี้มันจะแบบสวยขนาดไหน
คนที่เดินย้อนมาก็เหงื่อตกเหงื่อตกทุกคนเลย
อืม อันนั้นเราสามารถสันนิษฐานได้ว่า
สังเกตได้ว่า
เดี๋ยวเราต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ
ต้องเป็นแบบ
ก็มีราวจับไปให้ตลอดนะครับ โอ้โอ้โอ้ดูสิครับ แสงส่องลงมาตรงนี้สวยมากเลยครับ
Day one, I like you, it's crystal clear. Day two, I miss you, wish you were here. Day three, my heart starts to race so fast. How do we make this moment last?
สิบเอ็ดโมงนะ ถือว่าแสงกำลังสวยมากเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับ อยู่เพชรบุรี อำเภอเมืองนะครับ ท่านใดถ้าอยากจะลองมาเที่ยวนะ ก็ไม่ยากนะครับ ก็จอดรถแล้วก็นั่งซื้อตั๋วนะ แล้วก็นั่งรถ เอ่อ กระป๋อนะ ขึ้นมานะครับ
Day one, I like you, it's crystal clear. Day two, I miss you,
โอเคอันนี้บริเวณในถ้ำนะครับ
Day three, my heart starts to race so fast. How do we make this moment last? Counting days like stars at night. Each one brighter, each one right. Nice to meet you, baby. Oh, it's true. Every day I love you something new. Nice to meet you, baby. Can't you see? You're the spark that's lighting me. Day four, I'm dreaming wide awake. Day five, I'm laughing for your sake. Day six, I'm falling, no parachute.